แค่เห็นด้านนอกนี่ก็คือแบบบรรยากาศล้านนามากๆเลยนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์นะคะ ตี้ที่หนึ่งในเจียงใหม่เนาะที่งามขนาดแล้วก็วัดนี้นะเอามาช่องพาภูวีมุมแควกันนี่กูแกสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้แอปปอนะคะก็มาตีมสาวเหนือเจ้า ต้องทักทายเป็นกำเหนือเนาะสวัสดีเจ้า เอ๊ะ วันนี้มาเป็นธีมสาวเหนือนะคะ เพราะว่าใส่ชุดให้เข้ากับบรรยากาศที่แอปอจะพาพี่ๆทุกคนไปวันนี้แอปอมาเที่ยว แล้วก็ได้แวะมาที่วัดต้นเกว๋นนะคะทุกคนนี่ แอปอเคยถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะมาถ่ายรูปแต่ว่าวันนี้มาเที่ยวแบบจริงจังนะคะ ก็เลย ลวดใส่ชุดผ้าเมืองเมืองน้อย นี่ โห ขนาดแค่กำแพงนะคะ ก็ยังเห็นความล้านนาเลยทุกคน ไปการค่ะเข้าไปด้านในกันดีกว่า อืม พอได้ไหมคะ พอเป็นแบบเจ้านางเหนือบ่เจ้า ไปค่ะทุกคน พาเดินเข้าวัดต้นแก่นนะคะ หรือว่าวัดอินทราวาสนี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป้ายวัดนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ หน้าประตูวัด โอ้โห แค่แบบแค่เห็นด้านนอกนี่ก็คือแบบบรรยากาศล้านนามากๆเลยนะคะแอปเปิลก็เลยถือโอกาสมาแต่งธีมล้านนาเนาะ มาวัดทั้งทีก็ขอแต่งธีมล้านนาหน่อยนะคะ เป็นสาวล้านนาสมัยก่อนเจ้า เข้าไปกันค่ะ ทุกคนคะเดินเข้าไปกราบพระข้างในกันค่ะ สวยมากๆเลย บรรยากาศนะคะของวัดต้นเกว๋นนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลย เข้าไปด้านในกันนะคะ ด้านในวิหารนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ประดิษฐานอยู่นะคะ แอปปอจะบอกว่าวัดต้นแกว่นนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
พอเดินเข้าไปในวิหารแห่งนี้นะคะ เหมือนได้ย้อนยุคกลับเข้าไปในล้านนาสมัยก่อนนะคะ เนื่องจากในวิหารแห่งนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นความดั้งเดิมความสมัยก่อน แอปปอนะคะก็กราบพระพุทธรูปที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐาน เพราะวัดนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ พระพุทธรูปปูนปั้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ
ค่ะทุกคนคะก็วัดต้นแกวนแห่งนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์นะคะ เป็นผู้ปกครององค์ที่หกของเมืองล้านนานะคะ เมืองเชียงใหม่เนาะก็ พระพุทธรูปที่เห็นนะก็สร้างพร้อมๆกับวัดแห่งนี้เลยนะคะ ก็คือภายในวัดเนี่ยจะเป็นศิลปะแบบล้านนาดั้งเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาออกไปด้านนอกนะคะ ชมบริเวณด้านนอกว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะทุกคนคะก็ออกมาดูบริเวณนอกวัดแล้วนะคะ ไม่ใช่นอกวัดแอปเปิลพูดผิดรอบวัดนะคะ ก็คือรอบๆพระวิหารนี่นะ ทุกคนเห็นทรงไหมคะ คือสวยมากเป็นแบบ ล้านนาแท้เลยนะคะ ดั้งเดิมเลย ก็คือถ้าใครอยากเห็นแบบศิลปะล้านนาโบราณแท้จริงเป็นยังไงนะคะ สามารถมาที่วัดต้นแกว่นได้นะคะพามาดูศิลปะอันงดงาม สมัยเมื่อก่อน สมัยล้านนา สมัยเวียงนครพิงค์เนาะสมัยที่เขาฮ้องว่าเวียงพิงค์นะเจ้า นี่เลยนะคะ นี่ตรงนี้ หรือว่าถ้าใครอินกับเรื่องกินกาสลองนะคะ ใครเคยดูกันบ้างเอ่ย ก็ที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาถ่ายทำเนาะ อืม สวยมาก โอ้โห ขนลุกเลยอะ ภายในศาลาก็ เขาก็ยังอนุรักษ์ความเป็นล้านนานะคะ ก็คือ อนุรักษ์ไว้เพราะว่าที่เดียวที่เป็นศิลปะล้านนาแบบสมบูรณ์นะคะ วัดนี้เนี่ยไม่มีพระจำพรรษานะคะทุกคน วันนี้ปอก็มาเป็นสาวล้านนา สาวล้านนา อื้อหือ ก็ขอพูดเหนือหน่อย แอปเปิลไม่ได้พูดเหนือเลย อ่า เพราะว่า ก็แบบไม่ใช่เพราะว่าสิ คือใส่ชุดล้านนามาอยู่เมืองล้านนานะคะ ก็ขอพูดให้เข้ากับบรรยากาศแบบล้านนาล้านนาหน่อยนะคะ action เฮ้เข้าสู่ธีมล้านนานะเจ้า ข้าเจ้าก็ขออนุญาตอู้ภาษาเมืองจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเรามาอยู่ในถิ่นที่เป็นเมืองขนาดเมืองแต้เมืองว่านะเจ้า เป็น เป็นเขาฮ้องว่าอย่างก็โบราณสถานที่เป็นความล้านนาศิลปะล้านนาที่แท้จริง แท้จริงนี่นะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ตัวข้าเจ้าเนี่ย ตัวข้าเจ้า แต่ว่าขอฮ้องตัวกันว่าแอร์ปอเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวปนกัน เดี๋ยวงงนะ เดี๋ยวก็ฮ้องข้าเจ้า เดี๋ยวก็ฮ้องแอร์ปอ ตัว ตัวแอร์ปอเนี่ย ก็คือว่าได้มีโอกาสได้ใส่จุดนี้ จุดเจ้านางเจ้าเขาเจ้าเขาจะจุดคนเมืองเหนือคนล้านนาตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะใส่จะอี้เลยเจ้า มาอู้ภาษาเหนือจักหน่อยเนาะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นจะได้พ่อง งามกว่าเจ้า นี่ สำหรับตัวแอปปอนะงามขนาดเลยที่นี่คือ เป็นตี้ที่หนึ่งในเจียงใหม่เนาะที่งามขนาดแล้วก็วัดนี้นะวัดต้นแกวนก็เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งตี้หนึ่งในเมืองเจียงใหม่นะเจ้า คือว่าต้นแก่นเนี่ยที่สาเหตุที่เขาตั้งชื่อว่าวัดต้นแกวนนะเจ้าเพราะว่ามีต้นบักแกวนอยู่เนาะหรือว่าต้นตะคบตะคบในภาษากลางนะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดต้นแกวนอืมคือคนเหนือคนตะกอนเนาะเขาก็จะตั้งชื่อวัดตามต้นไม้วัดไหนมีต้นไม้ไหนหน้าเขาก็จะตั้งตามชื่อท่านนะเดี๋ยวปอจะปามาดูต้นบักแกวนเนาะเพราะว่าวัดนี้คือวัดต้นแกวนมันก็ต้องมีต้นบักแกวนมันก็ไอปอหาดป้ายเขาติดไว้อยู่ตรงท่านว่ามีต้นบักแกวนนะเจ้าไป ไปกับเจ้าเดี๋ยวจะปาไปดู ตามข้าเจ้ามา <laughs> ตามข้าเจ้ามาแน่ แน่ มาเจ้ามาตังนี้ นี่ ที่หันนี่ จะมีอยู่ต้นเดียวก้าที่ เหลือในวัดนี้ต้นมะแขวนเนาะกำเมือง เดี๋ยวปอพอซ้ายพอขวาก่อน มาหันแล้วนะหันเขาติดป้ายไว้ก็ตรงนี้ นี่เลย นี่ต้นมะแขวนนะเจ้า เป็นต้นที่หลงเหลือ น่าจะต้น สุดท้ายที่อยู่ที่วัดนี้ นี่ก็คือต้นกำเนิดของชื่อวัดต้นแกว่นนะเจ้า ก็กลับมาเป็นภาคไทยนะคะปอจะบอกว่าที่วัดนี้ชื่อต้นแกว่นเนี่ยเพราะว่า มีต้นแกว่นเยอะนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดต้นแกว่นในสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเนี่ยวัดนี้จะชื่อวัดต้นแกว่นนะคะทุกคน ก็แอปปอจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลาไปด้วยบรรยากาศล้านนา บรรยากาศเหนือเหนือของภาคเหนือ เสน่ห์เมืองเหนือเจ้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอปปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะเจ้า บ๊ายบาย